สวัสดีครับ มาตามกันต่อกับ EP 2 นะครับ สัมผัสความยิ่งใหญ่อลังการของ เขาพนมรุ้งนะครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งของไทยเรานะครับ ที่นี่ประเทศไทยนะครับ ก้าวแรกนะครับ ก็ รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการ ไม่น้อยหน้าประเทศไหนเลยนะครับสำหรับความยิ่งใหญ่ ของปราสาท เขาพนมรุ้งที่จังหวัดบุรีรัมย์แห่งนี้นะครับ นี่คือความงดงาม ความยิ่งใหญ่นะครับ ของปราสาทเขา พนมรุ้งนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือทางขึ้นนะครับ ทางขึ้นสู่ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ ที่ เราจอดรถอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่างเราก็จะเดินขึ้นมาตามบันได สู่ ยอดเขา พนมรุ้งแห่งนี้นั่นเองนะครับ อันนี้จะเป็นทางขึ้น สู่ปราสาทนะครับ เดินมาสักระยะหนึ่งนะครับ ทางขึ้นก็ไม่ไกลมากครับ ประมาณ 500 เมตรได้นะครับ จากด้านล่างขึ้นมาสู่ยอดเขา ปราสาทเขาพนมรุ้งนะครับ จะลดหลั่นขึ้นไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็สบายนะครับ ขึ้นได้สบายนะครับ ทางกว้างขวางดีนะครับสำหรับการขึ้นเยี่ยมชม ปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นะครับ จะมีจุดพักอยู่ตลอดเวลานะครับ เชิญตามพนาชาแนลมา ดูความยิ่งใหญ่อลังการของปราสาทเขาพนมรุ้งกัน ยาวๆกันไปเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลา พนาก็จะ นี่คือ รูปพญานาคนะครับพญานาค เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ ปราสาท ของจังหวัด บุรีรัมย์แห่งนี้นั่นเองนะครับ ก้าวสู่ความยิ่งใหญ่อลังการ ของปราสาทเขา พนมรุ้งกันเลยนะครับ ทางขึ้นก็เรื่อยๆนะครับร่มรื่นมีต้นไม้ใหญ่ ให้เราได้พักร้อนตลอดทางนะครับ สำหรับการขึ้นชมปราสาทเขาพนมรุ้งนั่นเองนะครับ ความยิ่งใหญ่ ครับก้อนหินทุกก้อนนะครับ เป็นก้อนหิน ที่สกัดมาจากภูเขาไฟนะครับภูเขาไฟ มาสร้าง ปราสาทแห่งนี้นะครับ มีความยิ่งใหญ่นะครับ ก็วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ คนก็ขึ้นลงอยู่ตลอดเวลานะครับ สะอาดสะอ้านครับที่นี่ครับ สวยงามมากๆแห่งนี้นะครับ ใครที่ชอบ เยี่ยมชมปราสาท หรือว่าวัดวาอาราม แบบสมัยโบราณนั้นก็ มาเยี่ยมชมกันได้นะครับ อันนี้จะเป็น ความอลังการนะครับ ที่สร้างมาเป็นร้อยๆปีมาแล้วนะครับ พันปีก็ว่าได้นะครับ การจารึกต่างๆพนาก็ไม่ได้เจาะลึกถึงความละเอียดขนาดนั้นนะครับเพราะเรามาแค่ท่องเที่ยวนะครับเนาะ มาถ่ายทำให้ดูนะครับว่าปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้มีความยิ่งใหญ่อลังการยังไงนะครับ สวยไหมครับ FC พนานะครับ นี่ก้าวสู่ ครับ ทางเข้าสู่นะครับที่มาดูทับหลังนารายณ์บรรทมศิลป์นะครับ ที่หายไปนะครับ ซึ่งตอนหลัง องค์การยูเนสโกก็ส่งคืนกลับมาสู่ ประเทศไทยเราอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นคือในส่วนของประวัติของทับหลัง นารายณ์บรรทมศิลป์นั่นเองนะครับ ที่ได้กลับคืนมาที่แปะอยู่ด้านหน้าตรงนี้นะครับซุ้มประตูตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่คือประวัติความเป็นมาที่เราพามาเที่ยว ตรงปราสาทเขาพนมรุ้งก็จะมีความเป็นมาของทับหลังนาราศิลป์นะครับทับหลัง นารายณ์ศิลป์นะครับ ซึ่งไทยได้ กลับคืนมาจากต่างประเทศที่ถูกขโมยไปหลายร้อยปีก่อนนะครับ ก็ได้กลับคืนมาประกอบอยู่ที่ทับหลัง นารายณ์บรรทมศิลป์อยู่ที่ปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้ เหมือนเดิมนั่นเองนะครับตอนนี้ ครับตรงช่องประตูนี่นะครับช่องประตูด้านบนนี้นะครับที่เราลอดมา ต้องขออภัยไม่ได้จับภาพนิ่งไว้ให้ดูนะครับแค่ผ่านๆนะครับ เพราะเวลามากับรถทัวร์นะครับ เวลาไม่ค่อยมีต้องทำเวลานั่นเองนะครับ ครับมาดูความยิ่งใหญ่อลังการของ ปราสาทเขาพนมรุ้งกันต่อนะครับ ช่องประตูแต่ละช่องนี้ ช่วงเทศกาลสำคัญวันสำคัญของ ไทยเรานะครับขณะก็จำไม่ค่อยได้ว่าเป็นวันอะไร ที่เราสามารถมอง ลอดปล่องหน้าต่างและประตูทะลุหาดวงอาทิตย์ที่กำลังขึ้น ตรงจุดนี้ได้นะครับ ที่ลอดมานะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของ ปราสาทครับ เดินทะลุมานะครับ ด้านหลัง ยิ่งใหญ่นะครับ พื้นที่กว้างขวางมากนะครับ อันนี้คือ การมาเยี่ยมชมอันนี้คือปล่องประตูต่างๆนะครับ ที่มีปรากฏการณ์สามารถ มองพระอาทิตย์ ทะลุผ่านช่องประตูทุกประตูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นการ สร้างที่ อาศัยเทคนิค ของคนโบราณนะครับ ที่สามารถเจาะประตูแต่ละบานสามารถมองทะลุ มองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น อยู่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับ ในช่วงเทศกาล อะไรสักอย่างนะครับพนาก็ไม่ได้เจาะข้อมูลลึกนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็ต้องดูข้อมูลจาก การท่องเที่ยวอีกทีครับ ช่วงไหนที่เราสามารถมามองเห็นพระอาทิตย์ขึ้น ทะลุ ช่องประตูหรือหน้าต่างแห่งนี้นะครับ อาจจะเป็นช่วงไหนเวลาไหนเดือนไหนนะครับ อันนี้ใครอยากจะมาสัมผัส มาพิสูจน์ตรงจุดนั้นเราก็ต้องเช็คเวลากันให้แน่นอนนะครับว่าปรากฏการณ์ พระอาทิตย์ขึ้น ทะลุประตูหน้าต่างตรงนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่เวลาไหนนะครับเพื่อความไม่ผิดพลาด ที่จะเข้ามาเยี่ยมชมตรงนี้นะครับ การขึ้นมาเยี่ยมชมปราสาทนี้ก็จากตัวเมืองบุรีรัมย์มาก็ไม่ไกลนะครับ ทางก็ไม่ลำบากอะไร ก็ขับรถขึ้นมา เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆขึ้นเนินภูเขานิดหน่อยนะครับ ก่อนจะ ขึ้นสู่ปราสาทเขาพนมรุ้งแห่งนี้นั่นเองนะครับ ไม่ลำบากไม่ลำบากเชิญนะครับ FC พนา Channel ครับ ท้ายสุดนี้พนา Channel ก็ คงมีสาระดีๆ นะครับมาฝาก FC พนา Channel กันเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ผลงานของ หนุ่มพนา Channel ที่จะสรรสร้างผลงาน ดีๆ มาฝาก FC พนา กันต่อไปนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผมไว้ พบกันใหม่